ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผม BlueWater เนาะวันนี้เราจะมาสอนเอา badge candy นะฮะใน map School นี่นะฮะก็วิธีรับนะครับก็คือมันจะมี ห้า สถานที่นะครับที่เราต้องรับเนาะที่แรกนะครับจะอยู่ตรงตู้ล็อกเกอร์นะ นี่นะครับ ตู้ล็อกเกอร์นะให้เรากด pick up เลยนะครับ อันนี้นะฮะที่แรกที่ที่สองจะเป็น candy สีชมพูนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกับตู้ล็อกเกอร์นะครับ ตรงใกล้ๆกับป้าย intro นะฮะ intro locker นะครับ กดเก็บไปเลย เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพเพื่อเอาไปทำเป็นหน้าปกคลิปนะครับ โอเค ที่ต่อไปนะครับ จะอยู่ในห้องอ่าตรงนี้นะคะ ห้องครูเนาะแล้วก็มันจะมีใกล้ๆกับถังขยะเก็บเก็บไปเลยนะครับ ต่อไปนะฮะมันจะอยู่ชั้นสองนะครับสองอย่างจะอยู่ชั้นสองนะครับ ให้เรามาในห้อง classroom นะครับ มันจะเจออ่า candy สีเขียวเก็บไปเลยนะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะฮะเป็นห้องที่แบบภารโรงอยู่นะฮะก็เก็บ pick up ไปเลย ห้องเก็บของได้แหละครับ โอเค พอเราเก็บครบ ห้า ชิ้นนะครับ ให้เรานั้นไปตรงกลางนะฮะตรงใกล้ๆกับตรงบันไดนี่นะฮะเราจะเจอห้องลับนะ ให้เรากด claim badge เลยนะครับ ก็คือเข้าไปเก็บ claim badge เลย โอเค เราได้ badge มาแล้วนะครับ เป็น sweet tooth เนาะก็วิธีรับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง BlueWater แล้วก็อย่าลืมส่ง fan art ในลิงก์ Discord แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ บุยแล้วเจอกันใหม่นะครับ